มานอนแล้ว มานอน มานอนเลยเร็ว ไปนอนไปเร็วนอนเดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อนนะลูกนอนนอนเลย นอนแล้วนอนนอน มีตังไปนอนไปลูก พ่อไปทำงานแล้วไปนอนไป ไปนอนไปเปิดแอร์ไปไปนอนไป ไปนอนไปนอนสิไปไหนเราไปนอนพ่อให้มานอนนี่เร็ว ที่นอนหนูอยู่ไหนมีตัง ที่นอนหนูอยู่ไหน มานอน เปิดแอร์ไปเปิดแอร์นอนไปเย็นๆไป ไหนแอร์อยู่ไหนไปเปิดไป มานอนไป มานอนเร็วมานอนได้แล้ว เร็วพ่อไปทำงานก่อนนอนก่อนเร็วมานอนเร็ว มานอน มีตังมานอนครับพ่อจะไปทำงานแล้ว เร็ว
ไม่เอาไม่เล่น
มานอนเร็ว
อย่าไปเอาอะไรลงมา
อ๋อไปนอนไปไปนอนไปเออไปนอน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  ไปนอนไปไปนอนเออไปนอนไปนอนไปไปนอนไป ไปนอนสิไปนอน นอนพ่อเปิดให้ไปนอนไป ไปนอนไป ไปนอนไป ไปนอนก่อนสิ ไปนอนก่อน